ถ้าเพิ่มเติมอะไรก็เปิดไมค์มาได้นะคะ ค่ะ ไก่ชนะทุกข์ค่ะ
ค่ะ นี่ไก่เสียสละเลย <laughs> คือประมาณว่า ค่ะขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ค่ะชื่อสุภารัตน์ จันโดนค่ะชื่อเล่นชื่อไก่ค่ะชื่อทางธรรมชนะทุกข์ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดนครพนมค่ะ ค่ะวันนี้ไก่ก็จะมาส่งการบ้านเรื่องเนี่ยมีเรื่องแล้วนะคะตอนแรกยังไม่รู้ค่ะว่ามันกิเลสตัวไหนเหมือนกัน พอฟังอาจารย์แล้วก็รู้แล้วว่าคืออยากได้ความสมบูรณ์ค่ะไก่ก็ได้รับมอบหมายนะชื่อเรื่องนะคะอยากได้ความสมบูรณ์แบบนะคะก็คือได้รับมอบหมายจากพี่น้องเรานะคะให้มาจดชื่อนะคะ <laughs> พี่น้องเราที่ส่งการบ้านแล้วก็ชื่อเรื่องค่ะ ตอนแรกไก่ก็ไม่เห็นทุกข์นะคะไม่เห็นทุกข์หรอกพอฟังฟังไปก็เริ่มเห็นทุกข์ของตัวเองแล้วค่ะก็คือ ทุกข์ที่จะตั้งชื่อเรื่องอะไรดี เพราะว่าพี่น้องเราส่วนมากจะไม่ได้มีชื่อเรื่องแล้วไก่ก็ฟังจนจบสุดท้ายเอ๊ะเราจะตั้งชื่อยังไงดีนะ กราบขอบพระคุณครูรุนิดหน่อยมากเลยค่ะที่นะคะครูรุนิดหน่อยเนี่ยพอครูรุหน่อยมาให้สัมมาทิฏฐิกับพี่น้องเราเนาะไก่ก็จะนึกชื่อเรื่องออกบางท่านนะคะแต่บางท่านก็มีชื่อเรื่องมาแล้วก็ทำให้เราง่ายในการที่จะลงชื่อเรื่องใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่ไก่จะส่งนะคะแต่สิ่งที่ไก่จะส่งจริงๆคือ ตั้งแต่ไก่ฟังอาจารย์มาช่วงหลังๆเนี่ยนะคะจริงๆก่อนหน้านั้นไก่ก็ติดตามอาจารย์มาแต่ปี60แล้วนะคะ2560ไก่ก็ลดละเลิกกิเลสมาตลอดพอมาฟังรอบนี้น่ะ ไก่มีความทุกข์คือไก่ไม่เห็นทุกข์ของตัวเองไก่ก็ไม่รู้ว่าตัวทุกข์มันคืออะไร พอมาฟังรอบนี้แต่พอไก่มาดูตัวสุขแล้วเนี่ยไก่ล้างได้เร็วมากเลยค่ะคุณรู้อย่างเช่นเรื่องกาแฟเนี่ยที่ไก่ล้างได้เร็วเนี่ยแม้แต่การรับประทานน้อยมื้อหรือมื้อเดียวแล้วณปัจจุบันนี้นะคะ ไก่เห็นตัวสุขไก่นี่แหละสุขว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปกินกาแฟทำไมเนี่ยเราไปกินทุกครั้งมันก็ไม่อร่อยละณปัจจุบันนี้นะมันจืดมันชืดมันอะไรละ แล้วไก่ก็เห็นตัวสุขของไก่ที่ ได้ไปดื่ม มันไม่ทุกข์ไงไก่ก็เลยล้างสุขไปเลยคือเลิกดื่มไปเลยเสร็จแล้ววันนี้ก็มีภาษาคือ คุณแม่เอากาแฟมาวางไว้คุณแม่ก็เลิกดื่มได้แล้วนะคะแล้วไก่ก็ทำเป็นถามเอาแม่เลิกดื่มกาแฟแล้วเหรอสุดท้ายแม่คือแม่น่าจะเกรงใจเราด้วยแต่แม่ก็เลิกดื่มไปหลายวันนะไก่เห็นแล้วแล้ววันเนี้ย ไก่เห็นแม่เอามาตั้งไว้ไก่ก็ลองไปหยิบดูแม่บอกมาดื่มสิแม่ว่างี้แหละไก่ก็ไปหยิบกาแฟดูเนาะตรวจดูนะคะว่าเรายังชอบยังชังยังอยากดื่มอยู่ไหมไม่มีค่ะมาจับดูมันก็เป็นซองนะคะก็เห็นเนาะเห็นมันเป็นซองแล้วเราจะดื่มทำไมแล้วก็ไม่ มันไม่น่าอร่อยละไก่ว่าแล้วก็มันไม่อร่อยละคือตัวนี้เลยสิ่งที่ไก่เห็นก็คือนี่แหละเราเลิกสุขลวงนะคะตัวเนี้ยมันเราโดนกิหลอกกิเลสหลอกนะคะให้เราว่าเรามีสุขนู่นสุขนี่แม้แต่เรื่องอาหารกี่มื้อกี่มื้อก็ตามเราก็ลดลงมาเหลือมื้อเดียวแบบนี้หรือมื้อครึ่งบ้างเป็นบางวัน เราเห็นเลยว่าเราติดสุขตัวนี้มากกว่าเพราะเราทำให้เราไม่เห็นทุกข์ค่ะก็ไก่กราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยคือไก่ฟังอาจารย์นี่ไก่เข้าใจมากแล้วก็นำมาปฏิบัติกับชีวิตเกือบทุกเรื่องในชีวิตของเราเนี่ยคือมันเห็นความ จะชมตัวเองว่าเห็นความแววไวของเรา ในการที่จะแก้ปัญหาในแต่ละเรื่องแล้วก็พอมาฟังพี่น้องเราแต่ละท่านนี่นะโอ้ได้ประโยชน์มากเลยค่ะได้ประโยชน์มากๆเพราะบางเรื่องเนี่ยมันก็ตรงกับของเราและมันเป็นเรื่องที่เราก็ ล้างได้แล้วเรียบร้อยก็ การบ้านที่ไก่จะส่งก็คือไก่ก็จะพากเพียรนะคะล้างสุขล้างทุกข์แล้วก็ล้างชอบล้างชังไปเรื่อยๆกับหมู่กลุ่มของเราค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ แวบเดียวคำว่าจะตั้งชื่อเรื่องอะไรมันก็สร้างทุกข์ได้เนาะ แต่ว่าให้เรารู้ถ้าเรารู้เท่าทันไงอ๋อมันเป็นความสุขถ้าจะตั้งชื่อเรื่องได้หรือว่าถ้ามีคำตอบ ให้เราไม่ต้องคิดเพิ่มเนี่ยเราก็จะสุขได้อย่างเงี้ย นี่ก็เป็น คือถ้าเราเห็นนี่เป็นความแววไวของเราแล้วนะคะได้เห็นว่ามันคือกิเลสอ่ะมันคือตัวทุกข์เนาะมันคือตัวทุกข์แล้วเมื่อก่อนเราก็จะตีความทุกข์ว่า โอ้มันต้องใหญ่ๆมันจึงจะเรียกว่าทุกข์ใช่ไหมตอนนี้น่ะที่เราบอกว่า ทุกข์น่ะมันเริ่มตั้งแต่รู้สึกไม่แช่มชื่นแล้ว การคิดไม่ออกเนี่ยมันก็ไม่แช่มชื่นแล้วใช่ไหมคะมันก็นับเป็นทุกข์แล้วโอ้เมื่อก่อนบอกว่าไม่ทุกข์คำว่าไม่ทุกข์เพราะไม่รู้นิยามของคำว่าทุกข์เนาะ ก็เป็นไปได้บางท่านตอนนี้ก็ยังบอกว่าไม่ทุกข์คิดไม่ออกเพราะว่าให้น้ำหนักหรือให้นิยามของคำนี้เนี่ย อาจจะได้ไม่ตรงกันไงคะตอนนี้เราก็คือถ้ามันมีอะไรที่ สั่นไหวในจิต ไม่แช่มชื่นเรานับว่าเป็นทุกข์แล้วเราก็จะตามไปหาว่ามันอยากอะไรมันจึงมีความรู้สึกแบบนี้ อยากได้สุขดังใจหมายอะไรอยากได้สภาพสุขแบบไหน แล้วเราก็ มาบอกว่าหยุดอยากใช่ไหมคะ มาบอกว่าหยุดอยากตรงนั้นน่ะคือขั้นตอนการทำหยุดอยากได้สุขนั้นแล้วเราก็ได้เรียนรู้กันและกันเนี่ยจากการที่พวกเราเข้ามาฟังเนี่ยถ้าได้ฟังต่อเนื่องกันมาเราจะเห็นว่าอ๋อพวกเราก็มีพัฒนาการขึ้นมานะ เราเองนั่นแหละเราก็จะเห็นว่าเรามีพัฒนาการขึ้นมาจากการได้ฟังเรื่องราว เป็นเหมือนกับเราฟังทฤษฎีที่อาจารย์บอกอาจารย์สอนในห้องเรียนใช่ไหมคะแต่พอสนามจริงเนี่ยมันเป็นการปฏิบัติ เป็นการเอามาประยุกต์ใช้และเอามานำมาใช้ในวิถีชีวิตของพวกเราแล้วนะคะ ก็จึงขอขอบคุณทุก ตัวอย่างทุกกรณีศึกษาเลยนะคะ ที่เอามาเล่าสู่กันฟังว่าเป็นการเพิ่มปัญญาให้พวกเราทุกคนที่ได้ฟังร่วมกัน แล้วเราก็บันทึกเทปไว้ด้วยนะคะ พี่น้อง ท่านใดที่ท่านติดตามไม่ทันนี้หรืออยากฟังซ้ำเนี่ย ท่านก็ไปฟัง ใน ข้อมูลที่พี่น้องเราบันทึกแล้วก็เผยแพร่ไปนะคะ ที่อาจารย์มาเพิ่มเติมให้ก็จะสามารถติดตามได้ใน YouTube นะคะ ไปฟังอีกรอบหนึ่งได้ค่ะ ค่ะ วันนี้เวลาประมาณนี้แล้วนะคะ 15 นาฬิกา คงไม่มีใครมีทุกข์แล้วใช่ไหมคะ ที่จะ ส่งไม่ได้ยกมือแล้วนะคะ ก็น่าจะ ใช้เวลาประมาณนี้ในการพบกันในวันนี้ค่ะ อนุโมทนากับพี่น้องทุกท่านค่ะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนเป็นอย่างสูงค่ะ กราบคารวะผู้มีอายุยาวทุกท่านค่ะ กราบคารวะหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ เด็กกราบคารวะผู้ใหญ่ค่ะ พบกันใหม่โอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ทุกท่านค่ะ
ค่ะคารวะคุณรู้ทุกท่านค่ะ